ปลายายคั่วเรียบร้อย ใส่แล้วเราก็คนเลยบ่ต้องซาวดอกมันปากมือ ออกน้ำมาท่วม สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บหยุดเดียวอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายเตี้ยสิเฮ็ดปลาแดกอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยากเห็นยายเตี้ยเฮ็ดปลาแดกยายเตี้ยสิเฮ็ดแล้วพี่นี่นี่คือปลานี่ยายยายคั่วมาแล้วนี่พี่น้องคือเฮาเอาเอาขี้ออกมาแล้วแล้วก็ล้างให้สะอาดมาแล้วนี่ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อปลายายคั่วเรียบร้อยสองกิโลกว่าๆเกือบสามโลนี่ยายสิใส่เกลือเกลือประมาณจักถ้วย ใส่แล้วเฮาก็ซาวเข้ากันจังซี่ ซาวเข้ากัน ปลาแดกเฮาเฮ็ดกินเองน่ะอย่าเค็มหลายพี่น้อง คันปลาสดๆนี่มันสิมันก็บ่เป็นหยังมันสิงามเลย ซาวให้มันเข้าๆกัน ซาวไป แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ห้ำนำเด้พี่น้องใส่ห้ำอ่อนๆเวลาเฮาเสียนเรามาใส่ปลาแดกนี่ ห้ำลงสีเฮาห้ำเขาเฮานี่ล่ะ มาห่อให้มันอ่อนๆแล้วเฮาก็เอามาใส่ ยายก็สิซาวโดนเติบอยู่พี่น้องซาวให้มันเข้าๆเนื้อๆหนังๆมันซาวให้มันเข้าๆกัน ยายสิหมักเกลือนี่ไว้จักคืนนึง แล้วยายสิเอาห้ำใส่เอาเกลือใส่อีกเอาเกลือใส่จักหน่อยนึงแล้วยายสิเอาใส่ เอาใส่อันใดไว้ก็ได้คือแมงวันบ่อนจอเฮานั่นล่ะพี่น้องแมงวันบ่ตอมล่ะนี่ล่ะคือจบแล้วนี่มื้อนี้ยายจบก่อนนี่ได้คืนนึงแล้วยายค่อยสิมาซาวเข้าใจไหมนี่เอาใส่แบบนี้ไว้ แมงวันค่อยบ่มาจอเฮา นี่เอาใส่กล่องนี่ไว้พี่น้องเอาใส่กล่องไว้แมงวันค่อยบ่มาใกล้และอีกคืนนึงยายค่อยสิเอาห้ำใส่ค่อยสิเป็นปลาแดก แบบนี้ล่ะ ปิดไปเลย อีกคืนนึงอีกคืนนึง บัดนี้มื้อที่สองแล้วยายหมักปลาไว้มื้อที่สองยายสิเฮ็ดปลาแดกแล้วเด้อพี่น้องปลาแดกคือปลาร้านี่ล่ะยายสิเฮ็ดนี่ยายหมักไว้แล้วนี่ หมักเกลือน้ำเกลือออกมันเป็นน้ำนี่พี่น้องเห็นบ่โตมันสิแข็งแล้วเนี่ย เฮ็ดบ่ยากเด้อเฮ็ดปลาแดกนะบัดนี้ยายสิเริ่มเฮ็ดปลาแดกแล้วพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดผู้ใดบ่เคยเห็นยายยายสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อบัดนี้เด้อปลาแดกนี่ยายหมักหมักไว้สองคืนแล้วคั่วปลาล้างให้สะอาดแล้วยายก็มาหมักเกลือไว้สองมื้อแล้วสองมื้อสองคืนแล้วบัดนี้ยายสิเฮ็ดเป็นปลาแดกบัดนี้บัดนี้ยายสิใส่ส่วนผสมใหม่ส่วนผสมใหม่คือหยังคือเกลือกับห้ำเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่มันแข็งแล้วนี่สองคืนแล้วนี่เฮ็ดแบบนี้ปลาแดกเฮาสิบ่ได้เน่าเลยนี่ยายสิใส่เกลืออีกประมาณถ้วยนึงเลย ใส่แล้วเฮาก็คนเลยบ่ต้องซาวดอกมันปากมือ เฮ็ดซี่ก็ได้ แล้วก็มันก็ซาวเอา รู้จักห้ำบ่พี่น้อง ห้ำคือหยังห้ำเฮาไปสีเขามาเฮาสิได้ห้ำอ่อนๆมาเอามาห่อนห่อนให้มันได้แต่อ่อนๆออกอันแก่เฮาเอาทิ่มให้เป็ดให้ไก่ก็ได้แล้วเฮาก็เอามาเฮ็ดปลาแดกนี่พี่น้อง ยายก็สิใส่ใส่แบบนี้ล่ะ ใส่แล้วก็คนเข้ากัน มันสิเป็นปลาแดก บ่คักคือเก่าพี่น้องบ่คักคือเก่า เฮาคนจนว่ามันเข้ากันหมดละเออห่วย น้ำตัวเนี่ย เห็นบ่ คนเข้ากัน คนจนว่ามันห้ำแห้งหมดละพี่น้อง คันเฮาคั้นไปคั้นมาคันมันแห้งหลายเฮาก็เอาน้ำใส่จักหน่อยแล้วเขาจังเอาใส่ในภาชนะอันใดก็ได้ใส่โถไว้ใส่กล่องไว้หรือใส่ไหไว้ก็ได้พี่น้องแต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่เฮาใส่ไห เพิ่นว่าไหปลาแดก เพิ่นยังมีเพลงร้องว่าจกปลาแดกขึ้นฮอดเจ้าเดน่ะล่ะพี่น้องหั่นล่ะ <laughs> มันสิเป็นจังล่ะเนี่ยจะใส่หลายเกลือก็ได้ ก่อนก่อนยายสิหมักไว้นี่ยายใส่ประมาณจักถ้วยนึงนี่แล้วนี่ถ้วยนึง แล้วนี่หมักได้สองคืนแล้วยายก็มาใส่อีกถ้วยนึงปลาที่ยายหมักไว้นี่ประมาณจักสี่กิโลหรือห้ากิโลนี่แหละที่ยายเฮ็ดอยู่นี่เฮาจะใส่หลาย คันใส่หลายมันสิเค็มมันสิบ่แซ่บปลาแดกมันสิบ่แซ่บคันเฮาหมักไว้สองคืนแล้วแห้งได้ก็บ่เน่าปลาแดกนี่คันมันแห้งหลายน้ำใส่จักหน่อยนี่ เวลาเฮาใส่กล่องไว้หรือใส่ภาชนะไว้นี่ น้ำมันสิได้ท่วม น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วปลาแดกเฮาก็สิบ่ดำบัดนี้คันโดนมา ประมาณจักปีนึงหรือเจ็ดแปดเดือนสิก็กินได้พี่น้องกินได้แล้วกินได้แล้วคันมันยังแห้งอยู่จังซี่เดี๋ยวมันก็มีน้ำมาดอกมีน้ำมาแล้วน้ำก็สิแห้งลง คันเฮาอยากกินโดนๆกินบ่เบิดละปีนี้เอาน้ำปลามาใส่ได้พี่น้องเด้อ น้ำปลามาเทราดปลาแดกลงเลย นี่ล่ะ เฮ็ดบ่ยากปลาแดกน่ะ นี่เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ นี่บ่มันก็ออกน้ำมานำแน่นี่เกลือ เกลือก็สิออกน้ำอุจุมาเวลาเฮาเอาไปยัดใส่นั่นไว้เฮาก็คมบัดปลาแดกมันนั่นโตมาแล้วมันก็สิออกน้ำมา ออกน้ำมาท่วม ท่วมคันท่วมแล้วนี่มันก็สิบกลงไปอีกพี่น้องบกลงไปอีกมันก็สิขึ้นมาใหม่อีกน้ำมันน่ะให้ปลาแดกคืออันที่เฮาใส่ไว้มันสิแห้งคันแห้งหลายเฮาก็เอาน้ำปลาลง หรือต้มเกลือใส่ผักกระถิน เทลงมันสิปลาแดกเฮาสิงามเลย แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องปลาแดกยายเตี้ยง่ายบ่พี่น้องเฮ็ดง่ายบ่เฮ็ดง่ายๆขอแต่เฮาเอือบได้เฮาหมักไว้สองคืนเฮาหมักไว้สองคืนแล้วเฮาก็ยังมาซาวแบบนี้ล่ะ ง่ายดีอีกสองปีค่อยพ้อกันเด้อตอนกินเด้อพี่น้องเด้อปลาแดก อย่ากินง่ายปลาแดกน่ะอย่ากินง่ายคันกินง่ายมันบ่เป็นมันสิบ่งามมันสิบ่แซ่บมันสิว่าโอ้ย ปลาแดกน่ะเฮ็ดกับยายเตี้ยมันคือข้าวแท้ ข้าวนี่คือเฮาเฮ็ดบ่ได้โดนเด้อพี่น้องเด้อ ยายสิเก็บใส่ภาชนะไว้แล้วแล้วจ้าแล้วแล้วจ้า นี่ล่ะคือปลาแดกยายเตี้ยพี่น้องเนี่ย ยายสิเอาใส่อัน กล่องไว้ก่อนยายคือเอากล่องน้อยใส่แท้บ่สิว่า คันเฮามีน้อยเฮาก็เฮ็ดไว้น้อยๆซะก่อนพี่น้องซาวให้มันได้แล้วนี่บัดนี้มันกาหวานพ่อถังพ่อไหแล้วเฮาก็เอาไปหมักลงไหอีกเทื่อนึง ไหปลาแดกไหกระเทียมเพิ่นเอิ้นไหกระเทียมแต่กี้เนี่ย นี่ล่ะมีน้อยก็เฮ็ดตามน้อยเฮ็ดไปเรื่อยๆให้มันเต็มไหแล้วเฮาก็ ปลาแดกสุดนี่อีกปีเกือบสองปีแล้วยายก็สิเอามันออกมานี่พี่น้อง อย่าฟ้ากันกินไวหลายเฮ็ดไปโลดมีหน่อยก็เฮ็ดหน่อย แล้วพ่อแม่เพิ่นว่ามีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยไว้ ปลาได้มาเพิ่นก็พายายเตี้ยก็เฮ็ดจั่งซี้ละมาแต่น้อยๆจนจนเฒ่าปานนี้ล่ะ ได้แล้วก็เฮ็ดใส่กล่องไว้กะว่ามันสิเต็มไหแล้วเราก็เอาจากกล่องไปลงไหเลย เนี่ยมันสิมีน้ำแบบนี้ล่ะเนี่ย น้ำ แล้วเราก็โคมให้มันไปจั่งซี้ นี่โคมไว้จั่งซี้พี่น้องโคมไว้เลย น้ำมันสิอุจุมาจั่งซี้เลยเนี่ย กะว่าได้หาหน้าเราก็เฮ็ดใส่ไว้จั่งซี้ได้หลายเทื่อหลายที่ได้ไหแล้วเราก็จั่งเอาลงไหไว้เลยบัดนี้แล้วก็ปิดจบเด้อพี่น้องเนาะจบเท่านี้ เก็บไว้ให้มันดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ข้อสำคัญอย่าให้แมงวันลงได้คันแมงวันลงลงได้เฮาบ่ได้กินเลยพี่น้อง มันพาลูกมันกินเบิด <laughs> นี่แล้วแล้วเด้อค่ะเด้อแล้วแล้วนี่ล่ะปลาแดกยายเตี้ยเฮ็ดแบบนี้ล่ะผู้ใดถ้าผู้ใดมีปลาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดแบบยายพาเฮ็ดนี่ล่ะ คันเฮาบ่จักอีหลีแท้ๆเนี่ยเฮาตักใส่ถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่ถ้วยปลานี่ ห้าถ้วย คั่วแล้วเฮ็ดเรียบร้อยหมักเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาถ้วยถ้วยใดก็ถ้วยนั่นล่ะ ปลาห้าถ้วยต่อเกลือสองถ้วย คือบ่เค็มพอดีพอดีเด้อพี่น้องเด้อพอดีแล้วก็ซาวๆให้มันเข้ากัน แล้วแล้วจ้าปลาแดกยายเตี้ยแล้วแล้วจ้า เก็บไว้ให้ไก่ให้ไก่แมงวันเด้อพี่น้องแต่ให้ไก่รางวัลบ่เป็นหยังไก่รางวัลบ่เป็นหยังแต่ว่าให้ไก่แมงวันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็พ้อกันกับยายเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดคือยายนี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะรับรองว่าบ่เน่า ให้พี่น้องเฮามีความสุขมีความเจริญได้อยู่ดีกินดีมีความสุขบ่เก็บบ่จนคือยายว่าล่ะสุขภาพแข็งแรงไปไสมาไสก็พอแต่แนวดีๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ อย่าลืมเด้อปลาแดกเด้อเฮ็ดปลาแดกเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดเฮ็ดคือยายเด้อ